สวัสดีครับ สมัยไทเหล็กเวทีกทมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นจอยนะครับสำหรับที่ลูกค้าสั่งเอาไว้นะฮะโอนจ่ายตังมาแล้วนะครับที่ยังรอส่งให้ลูกค้าอยู่นะเดี๋ยว ก็จะได้รีบจัดการส่งให้นะครับตอนนี้ของชุบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุบแล้วก็มันจะได้ สวยแล้วก็กันสนิมนะฮะตัวนี้นะครับพอเราใช้งานแล้วก็สนิมมันจะไม่ค่อยขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าเราชุบซิงค์เอาไว้แล้วนะฮะ ก็จะมีสามขนาดนะครับจอยของเรานะครับ ก็นี่ก็เป็นครึ่งหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวรีบเอามาส่งให้ลูกค้าก่อนนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้ขนาด เท่ากับทัสอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ นะความโตนะ โอ ดี นะโตนอกของมันนะครับ ก็จะมีสามขนาดนะฮะที่เราทำอยู่นะครับถ้าลูกค้า สนใจอยากจะไปทำเองนะครับก็สั่งแบบนี้เลยฮะ จอยนะครับจะเป็นสลัก จะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะฮะแล้วก็เช็คดูที่แป๊บของลูกค้านะฮะว่ารูในนะครับมันจะโตเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่ามันจะมีส่วนที่ต้องเอาไปสวมเข้ากับแป๊บ ทางที่ลูกค้ามีหรือลูกค้าสั่งซื้อเอาไว้แล้วนะฮะหรือลูกค้าที่ อยากจะเปลี่ยนจากทัชหน้าแปลนล็อกน็อตนะฮะแล้วก็จะมาเปลี่ยนเป็นรุ่นต่อจอยแบบนี้นะฮะ ก็จะใช้ตัวจอยเนี่ยสวมเข้าไปนะครับกับแป๊บเดิมนะฮะกับทัชเดิมแล้วก็จะได้เชื่อมรอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะฮะ ส่วนตัวเมีย ยังยังอีกล็อตหนึ่งนะฮะก็ กำลังส่ง ชุบนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเมียขนาดเล็กนะตัวนี้ นะครับ ก็จะมีทั้งหมดสามขนาดนะฮะสาม แปด สี่สิบแล้วก็สี่สิบแปดนะครับที่ เราทำอยู่นะฮะ สมาร์ทเหล็กวีทีกทมนะใครสนใจนะครับคัด แบบเสร็จเรียบร้อยหรือจะเอาเป็นแบบจอยนะฮะ ก็ ทักโทรคุยกันนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ